หงส์ยื่นข้อเสนอซื้ออิซัคโดนปฏิเสธแต่ไม่ยื่นเพิ่ม รายงานจาก บี บี ซี นะครับระบุว่าลิเวอร์พูลครับได้ยื่นข้อเสนอให้นิวคาสเซิลหนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ครับแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยปฏิเสธครับในการปล่อยตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคครับซึ่งล่าสุดครับ บี บี ซี บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ยื่นข้อเสนอเพิ่มไปมากกว่านี้แล้วครับมีรายงานว่าหงแดงเนี่ยจะไม่เพิ่มตังค์แล้วครับก็คือมั่นใจว่าราคานี้เหมาะสมกับอิซัคแล้วที่หนึ่งร้อยสิบแม้ว่าอิซัคเนี่ยจะถูกนิวคาสเซิลตีมูลค่าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะครับซึ่งอิซัคเนี่ยไม่ได้เดินทางมาทัวร์ pre-season กับนิวคาสเซิลนะครับท่ามกลางกระแสข่าวว่าเขาเนี่ยอยากจะย้ายออกจากถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คครับรายงานบอกว่านิวคาสเซิลไม่ขายในราคานี้แล้วถ้าไม่มีข้อเสนอโดนใจก็อาจจะเก็บอิซัคไว้ใช้ต่อครับส่วนลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะเบนเป้าไปหากองหน้าคนใหม่ถ้าเกิดว่าอิซัคโกงค่าตัวกับนิวคาสเซิลเนี่ยเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยดีลนี้ไม่รู้จะจบอย่างไรลิเวอร์พูลเองก็มีเงินเยอะจริงแต่ก็ไม่ง้อนิวคาสเซิลส่วนนิวคาสเซิลก็เป็นเศรษฐีอยู่แล้วครับถ้าเงินไม่ถึงเขาก็ไม่ง้อเขาก็ไม่ต้องการได้เงินเขาก็พร้อมจะเก็บอิซัคไว้เหมือนกันและดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเบนเข็มไปขายให้กับทีมในซาอุดิอาระเบียก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องตามมาต่อว่าดีลของอิซัคเนี่ยจะได้อยู่กับนิวคาสเซิลหรือจะย้ายออกจากถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คครับส่วนแฟนๆหงแดงบอกว่าถ้าอิซัคมันแพงเกินเนี่ยก็เอาเวลาไปโฟกัสกับการซื้อเซนเตอร์ฮาล์ฟดีกว่าเพราะเขามองว่าณตอนนี้กองหลังลิเวอร์พูลที่มีเนี่ยมันไม่พอก็อยากจะเอาเงินตรงเนี้ยไปทุ่มเอาเซนเตอร์แบ็กดีๆก่อนแล้วเหลือเท่าไหร่ค่อยไปหากองหน้าเพราะว่าที่ยังมีอยู่เนี่ยมันก็ถือว่าแนวรุกเนี่ยเยอะกว่าเกมรับไปเน้นเกมรับดีกว่าอะไรประมาณนั้นแฟนหงก็ให้ทีมอยากไปโฟกัสกับการเสริมกองหลังดีกว่านะก็เดี๋ยวรอดูว่าการเสริมทัพจะเป็นอย่างไรของทั้งลิเวอร์พูลทั้งนิวคาสเซิลนะมีเวลาอีกประมาณเกือบเกือบหนึ่งเดือนในสิงหาคมนี้แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าบอลเปิดฤดูกาลแล้วเนี่ยจะมีการเสริมทัพขยับอีกหรือไม่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ